ตอนนี้ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ เกิด การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น วันนี้ สมาพันธ์ไทยพุทธใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีการจัดประชุมใหญ่ หลังจากก่อนยื่นฎีกาเขาได้มีการประชุมติดต่อกัน 3-4 วันฮะ ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ด้วยการได้ส่งคนเข้ามาร่วมยื่นถวายฎีกากับอปปสเนี่ยฮะ ได้รวบรวมหลักฐาน ได้รวบรวมข้อมูลสำคัญทั้งปัญหาและแนวทางแก้ไขฮะ เพื่อให้ถึงพระเนตรประกันทั้งหมด สถานการณ์หลังการยื่นถวายฎีกา การทำให้คนไทยพุทธ ได้ตื่นรู้ ได้มีความหวัง อย่างน้อยตอนนี้คนพุทธใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ เกิดการตื่นตัว มีความหวังเกิดขึ้น ไม่มากก็น้อยฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ในขณะที่ เรื่องราว จะถูกส่งเข้าไปสำนักพระราชวังแล้วก็ตามอปปส.ขอยืนยันว่า เราไม่หยุดเพียงเท่านี้ฮะ เราไม่หยุดเพียงเท่านี้ ตราบใดถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่จะต้องเดินหน้าต่อ นะครับ เอกสารในการยื่นถวายฎีกา นะครับที่ผ่านมา สิ่งที่น่าภาคภูมิใจเพิ่มเติมนิดนึงครับ แม้เราจะใช้เวลาบอกเพียงสั้นๆแค่1สัปดาห์ นะครับว่ามีการ ร่วมลงชื่อยื่นถวายฎีกา ปรากฏว่า มีคนไทยพุทธจากภาคใต้ฮะส่งมาเยอะที่สุด โดยเฉพาะจาก4จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับส่งมาไม่น้อยกว่า200รายชื่อฮะเฉพาะ4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ ส่วนภาคอื่นๆก็มีส่งเข้ามาครับ ภาคเหนือมีส่งมาภาคกลางมีส่งมาภาคตอนออกภาคอีสานกรุงเทพมีส่งมารวมแล้วประมาณปึกแค่นี้ฮะ ไม่น้อยกว่า400รายชื่อขึ้นไป นะครับ ผมถือว่าในเวลาสั้นๆ ที่ได้แจ้งข่าวไปแล้วกลับมาได้ทันนะฮะได้ทันเนี่ย ก็พอเพียงกับการที่ให้เห็นแล้วว่า มีประชาชนเนี่ย มีความทุกข์ มีความเดือดร้อน แล้วร่วมลงชื่อถวายฎีกา นะครับ ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ เพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง แม้มาไม่ได้ในวันที่ 23 ที่ผ่านมา แต่ก็ส่งรายชื่อมา ร่วมยื่นถวายฎีกา แล้ววันที่31ที่ผ่านมาครับ ทางชายแดนใต้ส่งตัวแทนเข้ามาแล้วเราก็ผมก็ได้พาทีมงานได้ไปยื่นถวายฎีกาเหมือนกันครับได้เข้าไปในสำนักพระราชวังด้วยกันเลย แต่อย่างที่บอกฮะผมต้องปกปิด ใบหน้าเพราะผมไม่ต้องการให้คนพุทธใน4จังหวัดเดือดร้อน จากผู้ไม่หวังดี นะครับ แต่ เรื่องราวต่างๆนะครับคน4จังหวัดที่เป็นคณะกรรมการก็รู้หมดละนะฮะเพราะฉะนั้น เราเดินหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง ส่วนผลเป็นอย่างไรนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ เอกสารการยื่นถวายฎีกานะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเราทำงานกันเร็วมากนะครับเพราะก่อนยื่นถวายฎีกาเนี่ยเราก็ได้ไป นะครับสำนักงานไปกองปราบนะฮะไปกองปราบ ได้ไปยื่นเอกสารถึง นะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ที่กองปราบนะฮะ